ทาสีสีแดง อันนี้ก็สีแดง
เอาตรงนี้
ท่านทดลองค่ะ
พันทดลอง
โอเค
อ่าโชว์โชว์ให้เห็นหน่อยโชว์ให้เห็นหน่อยค่ะ
อืม เอง ยืดมากเลยอ่ะ ยืดมาก วันนี้ก็มาพบกับช่องน้ำมนต์ทำสลามอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลาม ส่วนผสมก็คือมีช้อนนะคะ แล้วก็มีถ้วย แล้วก็มีกาว ก็มีน้ำ สะอาดนะคะ แล้วก็แชมพูครีมอาบน้ำก็ได้นะคะ จะได้นุ่มขึ้นนะ ใส่ไปเยอะๆเลยมันนุ่มแล้วก็แป้งเย็นนะคะ ก่อนอื่นใส่กาว กาวใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ หนึ่งช้อนเข้าไปค่ะ หนึ่งช้อน ใส่น้ำนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ แบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คนๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใช้ครีมอาบน้ำตัวนี้เลยค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ไปหนึ่ง ใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ จะได้นุ่มๆเนาะ แล้วก็คนให้มันเป็นฟองเลยนะคะ คนคนคน
ครีมอะไรนะเอาให้หอมด้วย
นี่นะคะ ก็จะตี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 จนมันเป็นฟองแบบ ฟองเลย นี่นะคะ พอมันเป็นฟองเราก็จะ เอาช้อนตักแป้งเย็นมานะคะ นี่นะคะ แป้งเย็นของเรา ใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ทีละช้อนทีละช้อนค่ะ นี่นะคะ น้องก็จะเริ่มเป็นสีขาว ลืมบอกไปมีน้องคนหนึ่งขอเป็นสีขาว นะคะ แล้วก็จัดให้ค่ะ ได้ทำสักที รอบที่สองแล้วนะคะ มาดูรอบที่สามกันค่ะ รอบที่สาม เราจะได้แค่แป้งก็ นี่นะคะ คนๆไปค่ะ ไหนเทแป้งอีกสิ ประมาณนี้พอนะคะ ใส่สี่ช้อนก็พอ สี่ช้อน นี่นะคะน้องก็จะเริ่ม จับตัวกันเป็นก้อนอย่าง นี้นะคะ แล้วเราก็คนคนไปคนมานะคะ คนเลย คนจนได้ที่นะคะ จนได้ที่อย่าให้มันเหลวเกินไป ก็ใส่เพิ่มค่ะ วันนี้เราจะไม่ทิ้ง เราจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูอีก อีกตอนที่เราพักเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนพักเสร็จนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วค่ะที่เราต้องมาดูไอ้สลามจิ๋วหลิวของเรานะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตคนก่อนนะคะ โอ้เริ่มหนืดแล้วค่ะ เสียงนะคะ เสียง เสียง หนืดมากเลยค่ะ ค่อยนวดค่ะ เอาช้อนออกแล้ว ค่อยๆนวดไปนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่า ทำไมเราใช้มือเดียว เพราะว่าเราเอาไว้ เติมแป้งนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังนวดแป้งใกล้จะเสร็จแล้วดูสิ มันเริ่มจะแบบอันนั้นนะคะ นี่นะคะ มันเริ่มจับ ตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็จะโรยแป้งอีก ใส่แป้งลงไป
เริ่มไม่ติดภาชนะแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เริ่มไม่ติดแล้ว ดูค่ะ ก็จะใช้มือทั้งสอง บีบ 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 นวด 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 นวดนะคะจนมันได้ที่เนาะ ก็เอาไปคลุกกับ แป้งเย็นแล้วด้วย ใส่อีก แป้งเย็น แป้งเย็นมันจะทำให้สลามเราไม่ติดมือง่ายนะคะ แล้วก็จะนวดจน มันได้ตัวแล้ว สุด ตอนนี้นะคะมันเริ่มจะไม่ค่อยติดแล้วค่ะ ก็จะนวด นวดเลย นวดนวด นี่ แล้วก็หมุนหมุนหมุน พอนวดทุกอย่างเริ่มเสร็จแบบ เริ่มนุ่มๆแล้วนะคะ ก็ ก็ทำให้มันไม่ต้องติดตัวอะไรมาก ก็ใส่แป้งเย็นไปอีกนิดๆนะคะ เพราะว่ามันยังจะติด อยู่ เราจะเอา แป้งเย็น คลุก เขาเข้ากัน นี้นะคะ ก็จะได้เป็น ก็เอาแป้งเย็น นี่เอาไปคลุกกับแป้งเย็นอีกที นี่ได้แล้วนะคะ นุ่มแล้วก็ มีเสียงด้วย ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ มันก็จะไม่มีเสียง ดังมากนะคะ นี่แต่ยืดได้ตามปกตินะ นี่นะคะ หรือถ้าทุกคนอยาก ได้เยอะทุกคนก็ใส่กาวประมาณสอง สองช้อนหรือสามช้อนก็ได้ค่ะ เท่าไหร่ก็ได้ ใส่แป้งเยอะหน่อยเปลืองหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ยืดมากเลย ตอนนั้นใช่ไหมตอนเมื่อเช้านี้นะคะ ทุกคนเราทำมันแข็งเลย แข็งโป๊กกว่าตัวนี้อีกค่ะ ตัวไหนแข็งหรือไม่แข็งเม้นมาหน่อยสิอันไหนแข็งกว่ากัน ฉีกได้เลยค่ะตัวนี้ แข็งมากมากค่ะเอิดเอิดเอิดอุ้ย เราว่าใช้ตัวนี้ดีกว่านะคะ ตัวนั้นเออทิ้งไป นะคะตัวนี้ก็จะนุ่มมากเลย นุ่มแบบ slow motion นะคะ นุ่มมากๆใครอยากให้พี่ทำสีอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์ข้างใต้ ลิงก์นี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่ทำสีรุ้งแบบ สีกาแล็กซี่นะคะ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เพราะว่าทำไมเราถึงทำสีขาวรู้ไหม สีผสมอาหาร หมดค่ะ เดี๋ยวถ้ามีรอบหน้าเราก็จะทำสีฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราก็จะทำสีดอกอัญชันด้วยค่ะ ทำเอง ยืดมากเลยอ่ะ ยืดมาก วิธีเก็บก็คือเอาภาชนะว่างๆอะไรก็ได้นะคะ มาใส่น้ำตัวนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ เข้าไปเลย เป็นหอม แล้วก็ปิดฝา แค่นี้สลามของเราก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะท่านผู้ชม เราก็จะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ เราก็จะทำสีดอกอัญชันนั่นเอง ใครอยากดูสีดอกอัญชันเดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะ ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องน้ำมนต์เล่นสลามกับช่องน้ำมนต์คนสกลด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยาก ให้พี่ทำอะไรอีก แล้วก็เม้นมาข้างใต้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สี ดอกนะคะ นี่นะคะ